หักแบบชนิดที่ว่าคือส่งไม่ได้เลย <laughs> ถ้าส่งไปก็คงมีบ่นมีด่ากันบ้างแล้วเนาะ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะพามาดูเอื้องคำครับ เอื้องคำพม่าสวยๆ กำลังออกดอกบานเต็มโต๊ะเลยครับ เหลืองอร่ามเลยทีเดียว กอนี้ก็จะเป็นกอวิดีโอก่อนนะครับ ที่ผมถ่ายลงไว้ให้ดู ส่วนกระเช้าสีดำนี่ก็จะเป็นไม้ที่ผมคัดออกนะครับ จากการ ส่งให้ลูกค้าเนาะ เพราะว่าลำเขาหักหมดเลยครับ คุณผู้ชมไม่สามารถส่งได้ ถ้าส่งไปก็คงจะต้อง inbox ข้อความมาด่ากันบ้างแหละ <laughs> ผมก็จะคัดใส่ ตะกร้าไว้นะครับ ใส่ปุ๋ยรดน้ำเขาก็สามารถให้ดอกได้นะครับ ถ้าจะให้สวยก็ต้องใช้เวลาอีกนะครับ เลี้ยงต่อไป ตอนนี้เขากำลังแตกหน่อใหม่ออกมาแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเอื้องคำกอสวยๆเข้ามานะครับ สนใจอยากได้ก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เอื้องคำพม่าเป็นไม้กอ อยากถ่ายมาให้ดูว่ามันสวยมากเลยนะครับ เอื้องคำมีเสน่ห์นะครับคุณผู้ชม เป็นกล้วยไม้ทางถิ่นภาคเหนือนะครับ ส่วนกระเช้านี้ก็จะยังเป็นมัจฉาชมพูนะครับ มีเป็นอีกกระถางหนึ่งที่กำลังออกดอก ลำจะออกไปทางม่อนไข่นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าลำมันจะค่อนข้าง เล็กๆยาวๆหน่อยเนาะ กลีบดอกอมชมพูครับ ไม้กอถ้าเรา เลี้ยงไปนานๆแล้วมันก็จะเป็นไม้กอแล้วเวลาออกดอกนะครับ มันก็จะสวยงามอลังการครับ มีหลายลำเลยนะ บางลำก็ยังไม่ออกเลยนะครับ กลีบดอกใช้ได้ครับคุณผู้ชมใช้ได้เลย ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น เอื้องสายครับ เอื้องสายหลวงนะ เป็นสายแบบว่าลูกผสมกลีบดอกจะออกสี ขาวๆนิดนึงคุณผู้ชม ตาข้างในก็ออกเข้มนะครับ มีกลิ่นหอมครับ เขาจะเรียกเป็นสายหลวงกลีบขาวนะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น เอื้องผึ้งจิ๋วครับคุณผู้ชม เอื้องผึ้งจิ๋ว ขอนี้เลี้ยงมาประมาณสองปีแล้วนะ ปีที่แล้วไม่ออกดอกครับ ปีนี้ออกดอกแล้ว มัดใส่ตอไม้ไว้ครับ ดอกค่อนข้างเล็กนะครับ ดอกดอกมันคล้ายๆเอื้องคำป๊อกลาว หนึ่งก้านดอกก็จะมีประมาณ สามถึงสี่ ดอกครับ เอื้องผึ้งจิ๋วต้องปลูกเป็นแพรใหญ่ๆคุณผู้ชม มันจะ ดูสวยงามกว่า ถ้าเป็นกระจุกเล็กมันก็จะเนี่ยครับ แต่ก็แพรประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ ค่อนข้าง น่ารักดีครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอื้องสายลูกผสมครับ เป็นสาย เขาเรียกน่าจะเป็นสายเนสเตอร์นะ แต่ว่าต้นนี้ ฟอร์มดอกค่อนข้างสวยครับ กลีบดอก ค่อนข้างกลมครับคุณผู้ชม แล้วมันก็จะมีขอบเป็นแบบว่าสเปซเนาะ ไล่สีครับ ไล่สี ตาข้างในก็กลม ฟอร์มดอกใช้ได้เลยนะครับ ต้นนี้ ก็ บานไม่เยอะนะ แค่กี่ดอก สอง สี่ แค่หกดอก ก็สวยแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องออกเยอะนะ ถ้าฟอร์มดอกสวยเนี่ย ห้าถึงหกดอกก็โอ้โห กินขาดแล้วครับ <laughs> ความสวยนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น สายน้ำผึ้งครับ สายน้ำผึ้ง ป้ายผมเขียนไว้ว่าเป็นสายน้ำผึ้งลูกผสมนะครับ แต่ก็ จำไม่ได้ว่ามันผสมกับอะไร กลีบดอกค่อนข้างสวยครับ เป็นสีชมพูเนาะ ส่วนปากข้างในก็จะมีแบบว่าติดเหลืองนิดหน่อยครับ มีมีกลิ่นหอมครับ หลายท่านส่งข้อความมาถามว่าเอื้องสายทำไมไม่ออกดอกเลย ส่งรูปมาให้ดูก็ยังมีใบติดอยู่นะครับ เขาจะแตกหน่อใหม่ข้างบนนะครับคุณผู้ชม ส่วนลำที่จะให้ดอกก็คือเขาจะต้องทิ้งใบทั้งหมด ปล่อยให้แห้งเลยครับ ถ้ายังมีใบติดอยู่แสดงว่า ยังมีการรดน้ำยังมีการให้น้ำอยู่ตลอด <laughs> เขาก็จะยังไม่ค่อยออกดอกอะครับ ปล่อยให้แห้งเลยนะครับ แนะนำให้งดน้ำนะครับคุณผู้ชม เอื้องสายวงจรชีวิตเขาเป็นแบบนี้นะครับ พอลำแก่แล้วเขาก็จะทิ้งใบแล้วก็ถึงจะออกดอกนะครับ หน่อใหม่ที่ออกมาเราค่อยบำรุงครับ ปีหน้าเราก็จะได้ดูต่อ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ต้นนี้นะ เป็นเอื้องสายลูกผสมครับ สายน้ำผึ้งไทยลูกผสม ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้รองเท้านาลีนะครับ รองเท้านาลีเหลืองกาญครับ กำลังออกดอกเลย กอนี้ก็ออกหลายช่ออยู่นะ หนึ่งช่อก็ให้ต้องสองดอกนะครับ เปลี่ยนเครื่องปลูกอยู่บ่อยๆนะครับ ใส่หินใส่ดินใส่อะไรลงไป มีวิดีโอที่ผมเคยสาธิตการปลูกรองเท้านาลีใบลายๆแล้วนะครับ มีวิธีการปลูกอยู่ เขาจะออกดอกช่วงนี้นะครับ รองเท้านาลีเหลืองกาญ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนอบิเล่นะครับ นอบิเล่ เป็นกอที่ผมปลูกมาครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับ หลายท่านบอกว่าโนบิเล่เลี้ยงยากเลี้ยงแล้วไม่ออกดอก คราบสีขาวๆนั่นคือเป็นคราบของสารกำจัดเชื้อรานะครับ เวลาลูกค้าท่านไหนที่ซื้อกล้วยไม้จากร้านผมไปก็จะมีคราบใบเป็นสีขาวๆติดอยู่นะครับ อันนั้นเป็นสารกำจัดเชื้อรานะครับ ผมจะพ่นอยู่ตลอดนะครับ กล้วยไม้ของเราก็จะได้ไม่เป็นโรคนะคุณผู้ชมลำที่ออกดอกนี่ก็คือลำก่อนนู้นนะครับที่ติดมาเนาะ ส่วนลำใหม่ที่ผมเลี้ยงออกมาก็คือจะออกดอกปีหน้านะครับ นอบิเล่จะเป็นไม้สองปี ตาดอกก็ค่อนข้างสีเข้มนะที่เก็บไว้ก็เพราะว่าสีมันเข้มคุณผู้ชม ปีนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วเรามารอดูปีหน้าอีกทีว่า เราจะเลี้ยงแล้วมันจะออกดอกไหม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อยากได้กล้วยไม้อะไรสวยๆ ก็ทักไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้ หรือจะโทรเบอร์ที่ขึ้นไว้มุมขวาบนสุดนะครับ ตัวเล็กไปหรือเปล่าเนาะ <laughs> ช่วงนี้รักษาสุขภาพนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ โชคดีทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วย กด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  ซับสไครบ์ กดทุกอย่างเลย <laughs> เป็นกำลังใจให้กัน อันนี้ผีเสื้อน้อยก็ออกดอกแล้วนะ อันนี้เลี้ยงไว้ผีเสื้อน้อย วิดีโอนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ